โฟกัสผิดจุด เบลล่ามาในชุดรัดรูปไม่ต้องโป๊แต่ก็เซ็กซี่มาก ต้องยอมรับเลยว่าเป็นนางเอกสาวที่มีความสวยและความน่ารักลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับเบลล่าราณี โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ภาพในชุดออกกำลังกายรัดรูป บอกเลยว่าเซ็กซี่แบบดูแพง โดยภาพเซตนี้เจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า #BLFit และหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการที่เข้ามาชื่นชมในความสวยและความเซ็กซี่กันอย่างต่อเนื่อง ครบเครื่องเรื่องความงามจริงๆ คนมีความรักอะเนาะ นับวันยิ่งสวยขึ้นเป็นธรรมดาแหละ ทั้งทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ